สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ เจ็ด นะครับผมสำหรับวันที่ เจ็ด แอดมินให้อยู่ที่ หก วิ่งรูด สอง กับ ศูนย์ นะครับผมสำหรับเลขที่ออกนะครับผม สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า นะครับผมสำหรับ สี่ สี่ เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ ห้า สอง เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ สอง หนึ่ง ห้า เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม แนวทางเข้า ห้า สอง สอง ห้า นะครับผม ตัวนี้ตัวเจาะนะครับผมสำหรับชุดวินนะครับผม ชุดวินในตารางนะครับผมมา ห้า ห้า หนึ่ง นะครับผม เกือบแตกนะครับผม ตัวเจาะสำหรับชุดวินในตารางเข้านะครับผม แตก สาม ตัวนะครับผม สอง หนึ่ง ห้า นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบ เลขเด่นในตารางนะมี สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า สาม นะครับผมแอดมินจะอยู่ที่ สี่ ห้า หนึ่ง สี่มี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก กับ สี่ เก้า นะครับผม แล้วก็ สี่ แปด สำหรับ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ด สำหรับตัวกันนะครับผมหนึ่งนะครับผม มีหนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปด สำหรับเบิ้ลมีสี่สี่ ห้าห้า และก็หนึ่งหนึ่ง สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะเป็นแปดเจ็ดสามนะครับผม กลับได้หกประตูนะครับผม มีเก้าสี่หก แปดสี่เจ็ด สองหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ แปดห้าสาม แล้วก็สี่ห้าหนึ่ง สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม นะครับผม ห้ามีห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ตัวกันมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะครับผม สายเบิ้ล สี่สี่ ห้าห้า สามตัวนะครับผม กลับได้หกประตูนะครับผม แปดเจ็ดสาม แปดสี่เจ็ด สองหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็สี่ห้าหนึ่ง เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ